สัมพันธ์ที่ดีต่อกัน ซึ่งจะนำพาสังคมต้องอดทนอยู่เรื่อยไป ด้วยพลังแม้ว่าเราจะอ่อนแอ และบางครั้งจะพ่ายแพ้
จะเลิกใช้ยาเสพติดทุกชนิด
ของผู้ผ่านการบำบัดรักษาก่อนกลับเข้าสู่หมู่บ้านชุมชนและครอบครัวดำเนินการ
ในส่วนของพี่น้องประชาชนเอง เราจะเห็นได้ว่านะครับรัฐบาลนะครับ โครงการ หรือกิจกรรมต่างๆ ส่วนหนึ่งนะครับคือ ด้านการประชาสัมพันธ์ กิจกรรมเหล่านี้ มาถึง เสพติดนะครับออกจากวงจร การเสพ พักคอยผู้ผ่านการบำบัดรักษาก่อนเข้าการ
ท่านพบปะนะครับพบปะเยี่ยมเยียนขวัญใจกับ น้องๆนะครับ
งั้นก็ อย่าไปผสม อย่ามาเข้าใกล้